ทายมืดมือมืดเว้นครับพี่น้องครับหัวตะว่าง รอกินเขาวนางเอกครับ ตะวันแดงแทงใจน้อง เบนชลดาครับเดี๋ยวบัดที่นี่สีไห้เพิ่นล้ำให้ฟังจักหน่อยครับอันนี้มาจากระเบียบวาทศิลป์แต่ว่าก็ต้อง ก็ต้องล้ำเป็นเนาะ อ่าต้องล้ำเป็นเอาล้ำให้พี่น้องเพิ่นฟังจักหน่อยแหน่อันบอกถึงหมอล้ำระเบียบเนี่ยผู้ใดก็มักเด้ ตั้งแต่อาจารย์คมก็มักยายนางก็มักมักหลายคนตัว เอาล้ำจักหน่อยลูก
ค่ะขออนุญาตนะคะ อาจจะอ่าประสบการณ์ท่านในหลายล่ำท่านในเก่งท่านในปันใดนะคะ
เออ
ขอฝากเสียงสำเนียงอ่อน ชนละดามาขอวอนศรัทธาท่านทั้งน้องพี่ แสนสมซื่นยินดี ด้วยไมตรีที่ทรงปลื้มบ่ลืมท่านแม่นสู่คน ลืมแล้ว <laughs> แล้วนั่นประมาณ
เออเออประมาประมาอีหลาไปอยู่ระเบียบรวนไปลูก
ตื่นเต้นเลยค่ะ อ่าอยู่เดี๋ยวมาหาหกปีค่ะแต่หังเป็นแต่กุมารหน่อยบ่ได้ล่ำบ่มีบทล่ำบทหยังจ้าเป็น
เออ เออเขาเอิ้นนางเอกน้อยเสิร์ฟนางเอกน้อยเสิร์ฟเพราะว่า
ตัวเว้าตัวหยังคือ
อืมตัวเบาตัวหยัง
เป็นหังบ่ทันได้เก่งเรื่องล่ำจ้า
อืม เออเดี๋ยวกับเจ๊งเองเดี๋ยวกับเจ๊งเองรับไปเรื่อย แล้วมื้อนี้มีความรู้สึกใดที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับอ่า พี่โชคอ่าของค่าย อ่าเอาโชคสตูดิโอเป็นเพลงใหม่เปิดตัวใหม่ของนักร้องบัวแก้วศรีบนกับเก๋สุภัตตา
ค่ะน้องเบนก็ดีใจหลายค่ะที่
อ่า
อ่าพี่บัวแก้วติดต่อไปเนาะก็เลยมาอู้ อ่างานนี้เป็นงานแรกของเบนเลยเด้เบนบ่เคยอันถ่าย
อืม เออ
เอ็ม วี มาจากไสก่อนนะคะ
อืม
ตั้งแต่ก็ขอฝากพี่น้องติดตาม เอ็ม วี นี้เพราะว่าหนูก็ตั้งใจให้ได้ดีที่สุด
เออ
ก่อนสิเข้ากองก็ต้องยกมือไหว้ตลอดซีนใดซีนใดก็ต้องแบบซีเรียสเลยค่ะเป็นคนว่า
เออ อืม
ต้องเฮ็ดให้ได้ต้องเฮ็ดให้เป๊ะ
ปกติแล้วก็คือมักพี่เจมักพี่บัวแก้วร้องเพลงอยู่เนาะเออก็เลยดีใจได้มีโอกาสได้มาร่วมเออเออเอา
แม่นจ้ะแม่นค่ะรู้จักกับเพิ่นมาโดนล่ะค่ะติดตามเพิ่นมาโดน
มื้อนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องสิรอเข้าฉากต่อไปเพราะว่าเดี๋ยวนี้ปรากฏว่ามีอีกผู้หนึ่งครับที่บ่อยากถ่ายติดปานใดดอกกำลังเอานั่นเอานี่มาให้เขาอีสานนี่แล้วหมอนี่แม่จอยสมเสียนไปแล้วเวลาเอาขอบคุณหลายๆกันแล้วกันจ้าจ้าจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่น้องครับวังหันกะฟังนางเอกน้อยระเบียบวาทศิลป์ล่ำบัดที่นี่มาฟังนางเอกไงเด้บัดที่นี่ <laughs> ยายยายครับหัวตะหูว่ายายเป็นนางเอกหมอลำเก่าครับยายบี้นะครับพี่น้องบ้านจุติติดบ้านยายนางนี่แหละแต่ว่าก็เลยเสียยายลำให้ลูกให้หลานฟังจังน้อย อ่า แต่จี้ยายลำเป็นนางเอกคณะอย่างยายจำได้บ่
ลูกทุ่งสามพลังเฮานี่ล่ะเพิ่นพาไปทั่วเนาะหมอลำหัวหน้า
เออ เออเออเอ อลูกทุ่งสามพลัง ลำสังวานหยังก็ยาย เออ
อันบัวบานเครื่องคล้ายๆกับทำนองสารคามกาฬสินธุ์นี่ล่ะ
เอา เออ เออลำให้ฟังจังน้อยนะจักก่อนนะยายเอาขอจักก่อนนะ เอาพี่น้องครับเออเอาฟังนางเอกเก่าได้บัดที่นี่นางเอกน้อยรุ่นหลานรุ่นเหรียญผลว่าหันลำบัดที่นี่ฟัง
เลยพ่อกัน
รุ่นยายครับ
บ่โอดอกเมียหลาย
ไม่โอ้จังน้อยแน่
เพิ่งเบาหวานฮะ
โอ้จังน้อยนะยาย
เตี้ย
เออเออเอา
โอ้ย
เออ เอา
รอดว่าน้อเบาหวานสิบ่ขึ้นตึมบ่เนาะ
เออ พี่น้องครับ
แต่รถเป็นเบาหวานเนาะ
นางเอกเก้ายันโรคเบาหวานขึ้น อ่ะพี่น้องฟังจังน้อยครับ
โอ้ โอ้ย ละบ้านเอ้ยบ้านเมืองเขียว ลูกใจเดียวอีนางน้องดอกคิดตอง อ้างแต่ลูกปลอ สมหมอลำไอ้บ่เว้า สิเปียงเขา หญ้าอยู่เฮือน เอ้ยยันเปียงเขา หญ้าอยู่เฮือนเด่นละน้องโอ้ยน้อ โอ้ยนางโอ้ย ละนาง ถ้ามาบ้านนี้ฟังเสียงคืนคืนต้องลมส่งก็เลยเหย เมโคเบยลมพัดดอกพินเวียนอยู่ที่ กว้าง ปวงอีสานที่เคยแห้งฝนตกแห้งใบไม่ปง ละผู้นอนป่านอนดงเป่าประเทศเขตบ้านจะเป็นแท้แต่ยังใด นอนอยู่กลางคันป่าไม่เห็นสิไลยุงสิกิน ฝนตกลิ้นหนาวหนาวมากอดแต่ปืนดอกยืนนิ่ง หูตาวิ่งมองไปหน้าศัตรูสิมาผ่าน อันตรายรอบด้านตัวเจ้า คอยระวัง ทั้งหูฟังกำปืนจ้อขอเป็นแฟนผู้นอนป่า มีดแนวหลังคอยอยู่ทางประสงค์ห่วง แต่ข้าวคราวเดินละน้อย โอ้ยน้อย โอ้ย ละนาง
อู้คักหลาย
โอ้ยเมียไหล
พี่น้องเข้าไปซ้ำนี่ล่ะยายสิเบาหวานขึ้น ขอบคุณยายหลายๆครับบ๊ายบายยาย
จ้า ว้ายหมอก็ออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี้
ไปยังไม่ถอนแขว
นอนโรงพยาบาลแม่จ้าถอนแขวเที่ยเดียวซี่เหลี่ยมบุญน้องมัน้ก็เมียตัว
โอ บ่เมื่อยดอกยายถอนแขวเศร้าซื้อดอก